ได้ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยใจดีมากเลย <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเยอะแยะ
ยายหกล้มเลยต้องใช้ไม้
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
เท้าช่วย
ค่อยค่อยๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะลูก
อายุเยอะกันเท่าไหร่ครับเนี่ยทีนี้
ผมแปดสิบห้าแล้ว
โอ้โห
นี่แปดสิบแล้วคุณยายเนี่ย
ยอดเลยอ่ะ
ยังแต่ยังแข็ง
แข็ง
ยังยังยัง
แรงอยู่นะ
แรง
ไปได้
ยังไปได้อยู่
ใช่ใช่
ยังจำทางได้อะไรอย่างเงี้ย
ขับรถเองป่ะขับรีบจ้างเขาไป
เดี๋ยวนี้ไม่ขับแล้ว
เออผมต้องนั่งแท็กซี่แล้ว
อ๋อใช่ครับอายุเยอะแล้วครับอายุเยอะแล้วต้องต้องค่อยๆไปเนาะ
นะฮะ อ่าต้องค่อยๆไป
ไม่กล้าขับรถแล้วคุณตาคุณยายก็ยังต้องถือไม้เท้าแล้ว
นะ อันนี้แผนสี
เอาคุณตา ช่วยหน่อย
ขอบคุณค่ะตารับ
อ๋อครับครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอากาแฟไหมล่ะ
ไม่ครับไม่ครับขอบคุณมาก
ไม่ค่ะขอบคุณ
เอาใส่
ครับ
ค่ะ
เอาจานวางไว้
กันน้ำ
จะได้น้ำไม่หยุด
อ๋อกันเหงื่อน้ำเหงื่อ
ครับครับเดี๋ยวโทษนะครับโทษนะครับเดี๋ยวผมช่วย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 
ค่ะ เชิญเลยค่ะ โหลดด้วยค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอโทษทีนะ
ครับครับครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แปดสิบห้าแล้ว
แต่สิบป่าแล้วเนาะ
ดูเลยเยอะแยะเนี่ยผมว่าดูทั้งวันไม่หมดเลยแม่ง
ได้ครับ อ่าสะสมเองเหรอครับ
สะสมเอง
กี่ปีแล้วครับเนี่ยเล่นพามากี่ปีแล้ว
โอ้โหตั้งแต่เป็นนักเรียนน่ะ
<laughs>
ตั้งแต่เป็นนักเรียนน่ะหกสิบปีแล้ว
หกสิบปีแล้ว
หายากไหมคะ
เออไม่ยากครับไม่ยากครับ อันอันนี้ไม่ไม่ใช่ที่เล่นนะครับเขาเรียกแพรแพรสองพันแล้วเนี่ย
อันนี้
ไม่ไม่เล่นครับอันเนี้ยเล่นเฉพาะพิมพ์ใหญ่ๆแบบนี้ครับ
เลย
ครับ
อันนี้อันนี้สอง
อ่ารุ่นหลังครับ
สองนะ
อ่าครับรุ่นหลัง
เลยรุ่นหลัง
ครับรุ่นหลัง
เอาไหมล่ะ
ขายไม่ได้เลย
เลย นี่ยังมีอีกมั่งรู้สึก
ครับได้ครับได้
นี่มาจากนั่นเลยจากวัดเลยอ่า
จากวัดเลยนะครับ
อันไหนได้ก็เอาไปนะ
ครับครับขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับ ดูจากยูดูจาก
ผมเข้าใจ
YouTube หรือว่าดูจากไอในเพจนะครับ
ดูจากเอ่อ YouTube อ่ะ
YouTube อะเนาะ
เห็นออกรายการเยอะนี่
อ่าก็คือ
อืม
ผมก็พยายามสร้างสร้างที่วัดนะครับผมที่วัดเนาะสร้างที่วัดให้เขา
อืมอืม เขามีทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลยครับมีทุกวันเลย
จากนี่ไปยังไงขับรถยังไง
อ่าสมมติว่าคุณลุงจะไปเนาะคุณลุงจะไปคุณลุงก็ขับรถไปสายเอเชียไป
สายสายเอเชียรู้จัก
ไปเข้าตรงอำเภอชัยอ่าวัชโยเลย
วัดชโย
ใช่ครับ
วัดชโยมันอ่างทองนี่
อ่างทอง
อ่างทองแต่ว่าเราต้องเข้าตรงนั้น
อ่า
เข้าตรงนั้นเสร็จแล้วก็ขี่ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาปุ๊บมันจะเป็นที่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาขี่ตรงไปก็จะถึงวัดพิกุลทองครับ
เลย
ครับไม่ไกลไปเที่ยวได้นะครับ
อำ อำเภออะไรนะ
อำเภอท่าช้าง
ท่าช้าง
ครับอำเภอท่าช้างครับ
เคยไปนะเคยไปแต่ว่า
เคยไปไหมเคยไปเนาะ
ไม่ได้เข้าทางนั้น
เข้าทางไหน
เข้าทางถนนเอเชีย
ก็
ตัวตัวเมือง
นี่ก็สายเอเชียนะครับแต่ว่าเราเข้าอำเภออ่าวัชโย
เลย
ไม่ใช่น่าจะไปตัวเมือง
เลย
ครับน่าจะเข้าตัวเมืองมั้ง
ไง
วัดชโยมันอ่างทองเนี่ย
ครับ ใช่อ่างทองครับ
มันเลี้ยวตัดเข้าไปได้ไม่งั้นก็ไปเข้าอำเภอพรมได้หมด
อันอันอันไหนที่ผมเอาผมจะวางไว้นี่เนาะ
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ครับไม่เอาครับ หลวงพ่อแพรมีแค่นี้ครับหรือว่ามีนี้ด้วย
มีเยอะ
อ่าเอาหลวงพ่อแพรมาก่อนก็ได้ครับ
อ๋อไม่ใช่ อย่างไอ้นี่มีเท่านี้แล้วมั้ง
อ๋อครับครับได้ได้ครับ
ดูอันไหนชอบก็เอาไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรราคาตกลงกันได้ไม่มีปัญหานะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับผม
เออ ผมก็รู้ว่าผู้ซื้อจะต้องมีกำไรนะ
<laughs>
ผู้ขายก็อยากได้ราคาดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
คัดไปเลยอันไหนไม่เอาคัดออกมาเออ
ได้ครับได้ครับ
เยอะ อันนี้เห็นคุณลายอยู่นะ
อันไหนครับ
ของคุณเป็นเหรียญเงินหรือยังไง
อ๋อเหรียญเงินชุดเงินครับ
เอออันนี้ชุดทองแดง
ทองแดง
เออเอาใช่ไหม
ครับเอาครับ
ไอ้อย่างนี้เอาไหม ผมไม่รู้นะว่ามันรุ่นไหนอะไรยังไง มันเป็นข้างหลังมันเป็นอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าเป็นพระแท้นะ
ขอดูนิดนึง
อันนี้อันนี้ของร้อยปีมั้งหรือยังไงไม่ทราบอ่ะ
อันนี้เป็นรุ่นหลังครับคุณลุงเดี๋ยวเขาดูอันนี้แป๊บนึง
อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาครับเดี๋ยวดูอันนี้แป๊บนึง
ไม่เอาผมคัดออกจากนี้
คะแนนนี่น่าจะไม่ใช่ร้อยปีครับ
นะ
คะแนนร้อยปีมันจะตอนมีร้อยปาดปาดไม่เอาครับ
เอาไหม ไม่เอา
ครับ
อันไหนเอาก็เลือกไว้
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ดูทีละชั้น
ทีละกล่อง
ดูทีละกล่องทีละกล่อง
<laughs> ครับ
แฟนเหรอ
แฟนครับแฟน
มีลูกกี่คน
สามคน
สามคนนะครับ
สามเหรอ
ค่ะ
แล้วอยู่ที่ที่นั่นเลยสิงห์บุรี
อยู่ใช่ค่ะปลูกบ้านให้อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่สิงห์บุรีกันเลยครับ
<laughs> อีกสองคนอีกคนเล็กยังเรียนอยู่เลยค่ะปวชสอง
เนี่ย
พระนี่มีทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย
เออ
สะสมไว้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง อันไหนเอาวางไว้ข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ครับได้ครับใช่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 
อย่างนี้เอาใช่ไหม
ใช่ครับเอาครับ
อันนี้หลวงพ่อเกษมอันนี้เอาไหม
ไม่เอาครับ
ไม่เอา
ครับผมแยกไว้ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่เอาใช่ไหม เออไม่เอาไว้เป็นไร
เดี๋ยวนี้เอ่อมีบำเหน็จบำนาญกินกันไหมครับเนี่ย
ฮะ
ได้บำเหน็จบำนาญกันไหมทำงานอะไรมาก่อนครับเนี่ย
อ๋อผมเหรอ
ครับ
สมัยก่อนเปิดโรงงานผมอยู่ราชเทวีอ่ะไม่ได้อยู่ที่นี่มายี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ครับไม่ไม่ได้เอาครับ อ๋ออยู่ราชเทวีเมื่อก่อนนี้อยู่กรุงเทพเลยอยู่ในเลย
อยู่กรุงเทพนะ แต่ย้ายมาอยู่นี่ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว <laughs> บ้านนี้เป็นบ้านของฝรั่งผมมาซื้อก่อน
อ๋อตรงนี้
อ่า เดิมผมอยู่ราชเทวีแต่ราชเทวีเดี๋ยวนี้เป็นคอนโดหมดแล้ว
อ๋อ เป็นคอนโดหมดแล้วเนาะครับ
อยู่นี่ก็เงียบดีอะเนาะ
อันนี้เขาเขาว่ากุลงเหล้าใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้
เพราะว่าเนื้อมันหยาบไปหน่อย
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
เนื้อหยาบไปหน่อย ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คุณโพดมันคงเก่งน่าดูนะ
<laughs> ก็แค่พอได้ครับพอได้
อันนี้ของวัดประสาทใช่ไหมอ่า
ประวัติศาสตร์ใช่ไม่มีไม่มีโค้ด
อันนี้ขวด
ใช่
อันนี้ของของชัยนาทมั้ย อันเนี้ยของชัยนาท
เป็นมันเป็นเนื้อชินนะครับแกะตะกั่ว
อ่าเนี่ยสิ
เนื้อชินแกะตะกั่ว อันนี้ไม่รู้อะไร อย่างนี้ที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน
อืม พิมพ์แปลก
เอ๊ะเขาว่าวัดนางชีหรืออะไรเงี้ยผมไม่ทราบนะ
ๆพิมพ์แปลกๆพิมพ์แปลกๆไม่ค่อยคุ้นนะ
อ่ะ อ่า
อย่างนี้แหละครับที่ไหนผมก็ไม่บางทีก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เอาที่รู้ไปเนาะ เก็บไว้เยอะมากเลยนะครับนะ
อืม มีอะไร
วัดปากคลอง วัดปากคลอง
อ๋ออันนี้มั้ย
หลวงพ่อ พ่อศรีวัดปากคลอง
เพชรบุรีป่ะ
เพชรบุรีใช่ใช่ครับ
อ่ะ อ่า
ภูศรีนี่ตะกรุดเขาเหรอครับหรือไม่ใช่ นี่ตะกรุดทางเหนือมั้งครับเนี่ย
ทางเหนือ
เป็นพระครูบาเนาะ
ครูบาอะไรไม่รู้
เป็นพระครูบาผมว่า